พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคม68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้วก็คิดว่าจะมีเรื่องของการพูดการจาในที่ทำงานที่ไม่ค่อยเข้าหูกันนะคะ ก็คือ ทำงานกันไม่เป็นทีมสักเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้จะติดขัด เรื่องงานเหมือนกันนะคะ จะมีคนที่ เขาเรียกว่ากินแรงคนอื่นนะคะ แล้วก็มาอาศัยความสำเร็จของงานของเราในโครงการของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้ก็มีเรื่องของคำว่าเห็นแก่ตัวคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ เดือนนี้ เรื่องการเงิน เดือนนี้นะคะ รายรับได้มาเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่ารายจ่ายเนี่ยก็บานเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของ รายจ่ายเยอะนะคะ แล้วก็อยากจะให้ท่านระวังเรื่องของการประมาทในการใช้เงินนะคะ อยากจะให้ท่านระมัดระวังนะคะ แล้วก็รอบคอบในการใช้จ่ายในแต่ละบาทแต่ละสตางค์อะค่ะ อย่างนั้นเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะคะทำบัญชีรับจ่ายก็ยิ่งดีนะคะ จะได้รู้ว่าเราจ่ายเงินอะไรไปบ้างในแต่ละเดือนนะคะ เราจะได้ระมัดระวังหรือคุมการใช้จ่ายเราได้นะคะ เรื่องของความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ไม่ค่อยดีเลย มันจะมีเรื่องของคำว่าไม่เข้าใจกันมากๆเลยนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ เรื่องของการอย่างเงี้ยมันขึ้นไพ่อันเนี้ยนะคะ ก็คือมองหน้ากันไม่ติดแล้วอะหันหลังให้กันนะคะ เดือนนี้ความรักก็เลยไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ก็ ตอนนี้ท่านรู้ก่อนนะคะ ก็ให้ระวังตัวกันดีๆนะคะ หมายถึงว่าให้ระวังเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ดีๆเนาะเรื่องสุขภาพเดือนนี้นะคะ ก็อยากให้ท่านระวังเรื่องของ ความประมาทนะคะ เล็กๆน้อยๆที่ท่านละเลยอะค่ะ มันจะทำให้เหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องสุขภาพได้นะคะ แล้วก็ เรื่องของ โรคต่างๆนะคะที่ท่านเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้มันอาจจะปะทุขึ้นมาทำให้เรามีปัญหาได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาได้ในเดือนนี้นะคะ ท่านอาจจะต้องไปพบแพทย์ เป็นประจำนะคะ การแก้ดวงเสริมดวงนะคะ แก้ดวงเสริมดวงเดือนนี้นะคะ อาจารย์อยากให้ท่าน บริจาค นะคะ หรือว่าถ้าท่านมีโอกาสมีเวลานะคะ ท่านเรียกว่าทำงานบริการสาธารณะค่ะ อะไรก็ได้ที่ท่านใช้ลงแรงไปช่วยเหลือสังคม หรือว่าช่วยวัด หรือว่าช่วย ที่ไหนก็ตามค่ะที่เขาต้องการ แรงงานนะคะ ให้เราไปช่วยเหลือนะคะ ก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์